สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
เดี๋ยวพูดแนะนำตัวเป็น RSF นะคะ
เป็นภาษาอังกฤษเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเลอันครับ
บ
ซันครับ
ฟอร์มครับ
อยู่กับรายการ
ถามเพื่อซีซั่น 2
ถามเพื่อซีซั่น 2 แน่นอน
แล้ว RSF ฉันหายไปไหนแล้วล่ะ
อ่ะ5 4 3 2
สวัสดีครับเรา RSF นะครับเลอันครับ
สวัสดีครับ
ซันครับ
ฟอร์มครับ
อยู่กับรายการ
ถามเพื่อซีซั่น 2ก็ต้องยอมเขาทุกอย่างเราไม่เข้าใจเหมือนกัน
ถามเพื่อซีซั่น 2
สำหรับถามเพื่อนนี้นะ เราก็จะมีกติกา
เฮ้ยกติกา
กติไก่
จะเล่นมุกอะลืม <laughs> จะมีกติกา
กา
กติกา โอ้ยตกใจเลย มีมุก reverb ด้วย
ไปเล่นนอกครับ
เดี๋ยวจะถามคำถามไปว่าใครจุดจุดจุดที่สุด แล้วก็ชี้ไปที่คนนั้น แล้วก็บอกว่าเขาเป็นยังไงเนาะคำถามแรก ใครกินเก่งที่สุด
อ่ะ1 2 3
โอ
ก็ชี้ตัวเองอยู่แล้วเด็มันเป็นยังไงเล่าสิ
้
หนูก่อน
คือเขาเป็นคนที่กินแล้วอ่ะจะไม่ยอมอ้วนคนเดียวเขาจะชวนเรามานั่งกินด้วย
ใช่
ซึ่งเราบอกเราอิ่มข้าวแล้วเขาจะขยันขยอกกินเนื้อกินเนื้อก็พอนะกินเนื้อ
คือใครยังเป็นคนกินจุกจิก
อืม
กินตลอด
แต่ที่กินนี่คือไม่ใช่ของอ้วนนะครับก็เป็นพวกผลไม้แหละ
พวกไก่ทอดพวกอะไรอย่างเงี้ย
ผลไม้อย่างเช่นแบบทุเรียน
ใช่
ลำไย
ลำไยใช่
ใช่ใช่
เขาไม่เห็นอ้วนเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ดูสิ
ดูสิเนี่ย
ใช่
ดูสิซี่โครงขึ้นแล้ว
หน้าวี
ใครตลกที่สุด 1 2 3
อ่ะ
เอา
มาเป็นฉันนะ
จะเหมาทุกอย่างเลยป่ะเอาจริง
อันนี้ก็ได้
ไม่ใช่คือการที่จะทำเงี้ยเราจะดูไงว่าใครจะชี้ทางใครจะได้เล่นถูกจะได้มีคนอยู่ฝั่ง
ไม่ที่เราต้องมีความคิดของตัวเองดิ
อ่ะถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่เลย
เฮ้ย โอ้มันปรับทำไปแล้ว
อ่ะโอเค
รายการสดนี่ on air แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ ไม่ถ่ายแล้วโห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะโอเควงแตกเลยนะคะ
เฮ้ยพี่
พอแล้ว
เลิก
น้องสันน้องสันน้องสัน
น้องซัน
ซัน
ไม่หรอกพี่
คือใช้คำว่ากล้าดีกว่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
กล้าสนุก
กล้าพูดกล้าทำกล้าคิด
ใช่ ถ้าแถวบ้านผมก็คือไม่มีบ้องแต่ว่าแถวนี้เขาเรียกสนุก
ตอนนี้เราตลกสุดแล้วนะไม่มีบ้องเนี่ย
อ่ะ
ใช่ก็จะเหมือนกัน คำว่าตลกเนี่ยสามคนเลย คนที่ผมชี้งี้อ่ะเนี่ยไม่ได้แบบนี้
อ๋อ
อ๋
นี่
อ๋อ
อเผื่อแผ่
คือรวม
อ๋อ
คนละแบบ
เฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ถามจริงใครจะมองออกมืองออย่างนี้
อุ้ยเอาแล้ว น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจ
นี่เชื่อไหมกำลังซึมๆอยู่ก็เล่นมุกได้นะตั้งสีเหลือง
โอ้ย yellow
มะม่วง
และ mango
มีด
อีต
เฮ้ยกระมัง
โอ้ยไว้ซักผ้าสิจ้าไว้
ดีดีดี
มาพี่มีเลยครับผม มา
คำถามที่สาม
มีไรอันมีอะไรจะพูดไหม
ต่อดีกว่า
ใครนอนเก่งที่สุด
พี่เหรอ
แหมคุณนะนอนทั้งวัน
นี่ตอนนี้ก็นอนอยู่นะไม่มีใครดูออกปะ
หลับ
โอ้โห คาอากาศด้วยเว้ย
หลับใน
ก็ชอบนอนถ้ามีเวลาพวกเราถ้าเกิดมีเวลาต้องนอนไว้ก่อน
ใช่เพราะเราทำงานกลางคืน
ใช่ทำงานกลางคืน
สมมติงานเขาเที่ยงน่ะพนักงานพี่แจ๊ดตื่น11 โมง
ทันไหม
ก็ทันแต่ไม่เสียงานนะพี่ในมุมคำถามอ่ะใช่ผมนอนเยอะสุดสมมติงานเที่ยงอ่ะผมตื่น 10 โมง 11 โมงแต่ว่าเที่ยงผมก็ไปทำงานแต่ผมจะนอนเรื่องก็เรื่องของพี่ใช่ปะ
ถูก
เอ้า
เอาเป็นพวกเขา
เคยอยู่ฝั่งฉันอยู่เลยนี่
เป็นนกสองหัว
ใครพูดมากที่สุด
โอ้
1 2 3ไม่ชี้ตัวเองไปด้วยล่ะ
ฮะ
นี่เขาชี้กันทั้งห้องเลยเหรอ
ถามว่าทำไมไม่ชี้ตัวเองด้วยเหรอ
มืออยู่
นี่
ชี้อยู่แล้ว
เขาเรียกว่า ลูกผู้ชายเราเป็นคนพูดอยู่แล้ว
ใช่ไหม
สร้างสรรค์ชีวิตผมตายขึ้นมาเนี่ย
พวกพี่สบายเลยนะ
โอเคนะ
กินอะไร
ลูกอม
ไม่
ลูกอมมาจากกระเป๋า
ไม่ใช่เฮ้ยถือว่าไม่ให้เกียรติละกันนะ
รายการนี้ไม่มีเกียรติแล้ว
มันเป็นคนที่พูดชอบเล่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขามีสีสัน
สีสัน
เยอะไปหน่อย
ใช่เยอะ
แหมเขาก็ชอบโทรมาหาผมนะครับ
ไม่ชีวิตและอันน้องเขามีความสุขมากพอแล้วไงเวลาไหนที่แบบเฮ้ยมีความสุขมากเลยว่ะโทรหาน้องซันเลย
อ๋อ
เอาความเครียดเข้าตัวบ้างใช่
ใช่ครับ
เราใช้คำว่าทุกข์กันดีกว่าไหม
ทั้งทุกข์ทั้งเครียดอะพี่
อ๋อเมื่อกี้พี่ได้ยินว่าขอโทษที
เครียด
อ๋อโทษ
โอ้โห
โอ้ย
เขามองเรายังไงเนี่ย
ชีวิตจริงบ้านฉันไม่มีคนนี้สักคนเดียว
ไม่ใช่ ไม่คุ้นหน้าเลย
ใครลืมเนื้อเพลงบ่อยที่สุด
โอ้โหรู้อีกแล้วทีเลยป่ะ1 2 3
เฮ้ยนี่กะว่าเป็นไรอันนะเพราะไรอันเพิ่งพูดไปว่าแบบลืมเนื้อเคย
โอ้คนนี้เขาศิลปินมีคุณภาพครับ
โอ้โห
คุณแม่นี่
เนี่ย
ไม่
พูดดิ
ชีวิตจริงคนเราอะถ้าเกิดเราร้องเพลงผิดเราก็หันหาเพื่อนว่าเอ้ยมันร้องกันต่อไปวะ
แต่นี่เขามั่นใจมากในการร้อง
เติมเนื้อเติมเรื่องเข้าไปได้เลย
แต่งเพลง
ผมกลัวว่ามันจะตกท้องช้างเพราะคอนเสิร์ตเราจะไปหยุดเฮ้ยเนื้ออะไรแล้วต้องตีเล่นอยู่ไม่ได้
เลยตกท้องควายไปเลยที่ร้อง
ใครหัวร้อนที่สุด1 2 3ก็ยังไม่ใช่ไรอัน
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เฮ้ยฟอร์มเนี่ยนะ
เป็นวัยรุ่นเมื่อก่อนมีเรื่องครับ
แย่งหญิงเหรอ
ผมไม่เอาเลยถ้าเรื่องผู้หญิงเนี่ยอย่ามาทะเลาะผมนะจริงจริงผมไม่แพ้ผมบอกแล้วแพ้ผู้หญิงเวลาผมเดินไปสมมติไปเดินไปงานเงี้ยเจอผู้หญิงใส่สั้นๆเงี้ยผมวิงเวียนแล้วจะอ้วกเรามันมึนนะพี่มันบอกไม่ถูกนะเหมือนหมอปลามันจะแบบอ้วกตลอดใช่แปลกนะเรื่องเนี้ย
แปลกที่เรายังยืนฟังกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ชีวิตจริงนี่เขาพูดเลย
เนี่ยคำถามต่อไปน่าจะลงไรอันแล้ว
ไหนดูซิอ่ะมา
ใคร ซุ่มซ่ามที่สุด1 2 3
คือต้องมันแล้วล่ะ
อ่ะเปลี่ยน
มันไม่ใช่
มันจะมาอะไรพี่ผมคนเดียวเลยวะนะ
พี่จะไม่รู้ไหมว่าแกจะมีข้อด้อยเยอะขนาดนี้ในชีวิตอ่ะ
โอ้ยเขาเรียกว่า
พูดงี้ได้ไงไม่คุ้นหน้าเลย
เขาเรียกว่ามุมมองพิเศษกว่าคนอื่น
ไม่เคยคุ้นหน้าคนนี้เลยนะ
ไม่ใช่บ้านเรา
ใครเงียบที่สุด1 2 3
ของเราแหละ
มันต้องลงได้แล้ว
ใช่เงียบ
ดูเป็นพระเอกป่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนสุขุมนุ่มลึกผู้หญิงเห็นแล้วก็มันน่าค้นหาคือแบบว่าเห็นแล้วแบบไม่แบบลุ่มล่าม
แล้วหาเจอไหม
อันนี้ผู้ดีนะครบ
หาเจอไหม
ตามห้องน้ำที่เจอแน่นอน
ชอบไปนั่งครับผม
แล้วอย่างนี้เลยใช่ไหม
งงดิงง
ใครนอยเก่งที่สุด1 2 3ขี้น้อยใจหรอ
ใช่ใช่
มาเข้มขี้น้อยใจ
มีบ้าง
ใช้คำว่ามีบ้าง
ใช้คำว่าเคือง
นอยเคืองใครมากที่สุดสองคนนี้
คนนี้เขาเป็นคนดี
ไอ้นี่มันแสบอะเนาะ
ปากไม่ค่อยดีเอาจริงนะปากไม่ค่อยดี
โอ้ย
หนูเคยเจอไหมแบบปากไม่ค่อยดีอ่ะ
เจอทุกวันเลยนะมันวิดีโอคอลมาหาเรามันก็พูดจาสัพเพเหระ
ใช่ไหม
มันด่าใครให้ฟังบ้างอะ
สารพัดสิ่ง
ก็โทรหาไรอันก็ด่าหนูให้ไรอันพอโทรหาหนูก็ด่าไรอันให้หนูฟัง
เหมือนกันเมื่อกี้ด่าพี่เดือนที่พี่ฟัง
ใช่เหรอ
โอ้ย
เนี่ยเล่นอย่างผู้บริหารเลยนะ
โหไอ
มันพูดอีกแล้ว
ไม่ใช่คือที่เขาเป็นคนที่น้อยใจเนี่ยคืออย่างหนูว่าจะรู้กันไงเราจะรู้นิสัยเขา
ถ้าวันไหนเขาเงียบๆอ่ะ
ใช่
ต้องมีแล้ว
เงียบๆน้อยใจ
มีอะไรในใจแน่นอน
ใช่ครับถ้าเขาโมโหใครหรือว่าไม่อะไรใครเนี่ยหนูจะคุยกันเขาจะแบบ
เอ็งดีหรอเป็นอะไรใช่ก็ทำเองได้คนเดียวไง
เป็นอย่างนี้เลย
เขาคุยกับใครอ่ะ
เนี่ย
อธิบาย
ยืนฟังผมยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
งั้นฝากผลงานกันเลยดีกว่าค่ะ1 2 3ชี้เลย
ฝาก
ก็
ฝากหมดเลยนะสามคนพูด
ครับก็ผล
ทำเป็นเสียงไรอันด้วยแล้วก็เสียงหนูด้วยเสียงพี่ด้วย
ก็ผลงานนะครับก็ของ
ทุกผลงานเลยนะที่ว่าเราทำมา
ใช่
ก็
ตั้งแต่เริ่ม
ละครอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องพูดอ่ะทำไมเนี่ย
เอาฝากให้เพื่อนหน่อยสิ
ครับก็ของไรอันก็มีไม้นำโชคครับจันทร์ถึงศุกร์ครับแล้วก็มียุ้งข้าวปลาเพลินแหละครับแล้วก็มีเพลงใหม่ล่าสุดแรงใจหน้าจอเป็นเพลงที่น่าฟังกันอยู่ตอนนี้เลยฮะ
สักท่อน
พูดขนาดนี้แต่
สักท่อน
ให้เหนื่อยเท่าไรอะไรนะ
เสียงคุกกี้
คือตอนเนี้ยจะเอาคุกกี้หรือเอาฉัน
เอาเสียงคุกกี้ร้องแรงใจหน้าจอ
นี่จะให้ฝากผลงานไหม
ฝากต่อ
วินาทีสุดท้ายแล้วคนก็ดูดีหน่อย
ฝาก
ไรอัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง <coughs> ทีนึงก่อน
จันทร์หนึ่งศุกร์ครับ
อ๋อเสียงเป็นอย่างนี้นะเสียงเป็นอย่างนี้ป่ะ
เน้นด้วยเน้น
นี่ถือว่าบูลลี่นะโหนกระแสมาแล้วเดี๋ยวเจอกันฝากแรงใจหน้าจอด้วยครับแล้วของพี่ฟอร์มเนี่ยยุ้งข้าวปลาเพลินใช่ครับแล้วก็ของซันเนี่ยเอาไหมจะเอาอาจารย์คงได้ไหมให้ฝากไหม
พอแล้วพี่ฝาก
แล้วก็อาจารย์คงด้วยติดตามเขาด้วย
คนดูทั่วประเทศแล้วของพี่
อาจารย์คง
ติดพี่ติดลมบนแล้ว
โอ้ย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มันไปอย่างนี้แล้ว
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
ของผมครับมี6ฉากครับจังครับแล้วก็เจ๊ฝ่ายแล้วก็รายการทางช่องเว็บควายครับก็ฝากด้วยเรา3คนครับผมแล้วก็เพชรตัดเพชรครับไม่มีมารยาทแต่กินลูกอมอย่างเงี้ย
แบ่งบ้างดิ
เคี้ยวด้วย
ไม่มีมารยาทต้องแบ่งคนอื่นไม่ใช่กินคนเดียว
ยังไงโดนเลย
สรุปเธอจะอยู่ฝั่งใคร
ไม่อยู่
ไม่อยู่กับใครเลยอยู่คนเดียว สบายใจ
งั้นทุกคนออกให้ไรอันอยู่คนเดียว
โอเค
ไป
ทำกันอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็รู้
ร้องเพลงคุกกี้ให้ฟังหน่อย
หน้าไม่
ฟังเสียงแบบเสียงแบบไรอัน
คุ้นเลย คุกกี้คุกกี้เพื่ออะไรอ่ะ